ทำไมนักบวชที่วิปัสสนาลงไปในระดับที่ลึกมากแล้วเนี่ย แต่ยังทำผิดศีลข้อ 3 อยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ มีเรื่องเล่าอันหนึ่งก็คือว่า มีนักบวชท่านหนึ่งเนี่ย ได้ฝึกปฏิบัติวิปัสสนา แล้วก็มีความก้าวหน้ามากเลย จนกระทั่งได้เข้าฝึกอบรมในหลักสูตรระยะยาว คราวนี้เนี่ยพอได้เข้าฝึกอบรมเนี่ยฝึกปฏิบัติวิปัสสนาในหลักสูตรระยะยาวแล้วเนี่ยพอกลับไปครับผลปรากฏว่าเขาได้ทำผิดศีลข้อ 3 อย่างรุนแรงเลยนั่นก็คือว่าเขาได้ไปข่มขืนผู้หญิง ตกใจเลยครับผมเองตอนได้ยินครั้งแรกผมก็ยังตกใจอยู่เลยแล้วผมก็คิดว่าหลายคนคงจะตกใจเหมือนกันว่าทำไมนักบวชที่มีประสบการณ์ลงไป ลึกมากแล้วเนี่ย ทำไมถึงยังผิดศีลข้อ 3 อยู่ทำไมถึงไปข่มขืนผู้หญิง อันนี้ผมก็ต้องขอแบ่งปันประสบการณ์หรือตอบในมุมมองของผมเลยนะครับก็คือว่า เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราฝึกปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยแล้วลงไปในระดับที่ลึกมากแล้วเนี่ยมันก็ ทำให้เรานั้นไปเขย่า กิเลสที่มันได้ฝังรากลึกอยู่ หมักหมมหมักดองอยู่ในส่วนลึกของจิตใจของเราเนี่ยครับค่อยๆให้มันหลุดออกมา คราวนี้เนี่ยพอมันหลุดออกมาแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ย มันก็เข้าครอบงำจิตใจของเราทำให้เรานั้นไหลไปกับความรู้สึกปรุงแต่งต่างๆมากมายเลย ซึ่งถ้าเรานั้นไม่สามารถที่จะวางมันได้ จัดการกับมันได้หรือเรียกได้ว่า ปล่อยวางมันได้เนี่ยครับผมแล้วไหลไปตามมันเมื่อไหร่เนี่ยมันปรุงแต่งแล้วเข้าครอบงำเราเมื่อไหร่ทีนี้แหละครับก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าอันตรายมากมายเลยเพราะว่ายิ่ง เป็นอนุสัยกิเลสหรือเป็นกิเลสที่มันนอนเนืองที่มันฝังรากลึกที่มันหมักหมมอยู่ในระดับลึกมากๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เรา เขียนลงไปบนแผ่นหินอย่างที่ท่านอาจารย์โกเอ็นก้าได้สอนเอาไว้ในธรรมบรรยายนี่ก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจของเรานั่นเอง เพราะว่าเรื่องของ กามเรื่องของราคะเรื่องอย่างว่าเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่า เหมือนยางเหนียวหนืดติดหนึบในจิตใจของเราเลยยากมากที่จะเอาออกครับดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราขุดมันไปแล้วไปเขย่ามันลงไปในระดับที่ลึกแล้วมันออกมาเนี่ยในขณะที่มันกำลังครอบงำจิตใจของเรามันกำลังไหลไปมันกำลังสร้างภาพมันกำลังปรุงแต่งต่างๆนี่เราต้องวางมันให้เป็นครับอุเบกขาจัดการมันให้ได้ครับไม่งั้นเนี่ยมันจะสั่งสมสะสมมากๆขึ้นจนทำให้เรานั้นบางครั้งนี่ขาดสตินะครับ แล้วก็ได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปโดยที่เราไม่คาดคิดอย่างที่ได้กล่าวมา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับ เมื่อใดที่กิเลสในส่วนลึกมันถูก เขย่าให้ออกมาเนี่ยเราจะต้องวางมันเป็นจัดการมันได้ครับ อุเบกขาเท่านั้นครับผม ไม่อย่างนั้นแล้วพอมันเข้าครอบงำจิตใจเราแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะหรือโมหะต่างๆเนี่ย พอมันเข้าครอบงำล้อมันระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ทีนี้ก็ เรียกว่าบางครั้งเราก็เอาไม่อยู่เลยครับผมดังนั้นเนี่ยก็ ขอฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อวันใดที่เรา ไปเขย่ากิเลสที่มันนอนอยู่ในจิตใจของเราออกมาได้แล้วเนี่ยเราต้องรู้จักอุเบกขาแล้วครับ ต้องรู้จักวางให้เป็นจัดการกับมันให้เป็น ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับภูเขาไฟระเบิด ที่ ส่งผลเสียกับเราอย่างมากมายมหาศาลเลยครับผม